นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับฟุตบอลทั้งวันนะครับ โดยเริ่มต้นคลินิกในช่วงเช้า แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆจนถึงช่วงค่ำก็คงน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ยาวนานแล้วก็สนุกกับฟุตบอลน่าดู เดี๋ยวเราจะไปตามดูตั้งแต่เช้าจนสุดท้ายว่าจะไปจบกี่โมง แล้วก็จะเป็นอะไรในเรื่องของฟุตบอล วันนี้ก็ได้เวลาแล้วที่ผมจะไปดูคลินิกเด็กๆที่สนาม ไปครับผม อันนี้ บรรดาโค้ชหน้าใหม่ก็กำลังพร้อมเพรียงกันคุณทำหน้าที่อะไรครับวันนี้
เป็น คนจับเวลาแล้วก็เป่าเริ่มเกมกับเปลี่ยนฐานค่ะ
สวัสดีครับ พี่เลี้ยงเด็กครับ
พี่เลี้ยงเด็ก
ครับ
ผมเป็นโค้ชครับ
เป็นโค้ช
อันนี้เป็นอะไรครับ
ใช้ซอลครับ
ฮะ
ยาสีฟันใช้ซอลครับ
ไม่ใช่ นี่คอเกตคนละ
คิดว่าแบบใช้ยาสีฟันอะไรครับ
อ๋อไม่ทัน อะไรนะ
เป็นโค้ชฐานการยิงประตู
เป็นโค้ชเฟิร์สทัช
ดาว TikTok
ฝากติดตามช่องนะครับ เกนจิ
อันนี้เด็กๆก็มากันพอสมควรนะครับ น่าจะประมาณ 50 กว่าคน ก็จะมาร่วมกิจกรรมคลินิกที่จัดกันสำหรับน้องๆในสิทธิ์ในวันนี้นะ ก็ได้มาร่วมงานตรงนี้ ก็จะเป็น อีกวันหนึ่งที่จะได้ประลองฝีมือของตัวนิสิตเองนะครับในการที่จะจัดคลินิกสำหรับสอนเด็กๆ แล้วก็เป็นความสนุกของน้องๆ เด็กเยาวชนที่มาซ้อมฟุตบอลในวันนี้ด้วยเหมือนกัน นี่กำลังเดินลงไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ผู้จัดการโครงการนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้คุณเตรียมอะไรไว้ให้น้องๆบ้าง
ก็เตรียมฐานการฝึกซ้อมให้กับน้องๆครับรุ่นอายุ 6-12 ปีครับ ทั้งหมด 6 ฐานครับ
เราค่อยๆไปทีละฐานเป็นไง แต่ละฐานจากไล่จากนี่ไปเป็นไงบ้าง มีอะไรบ้างที่เราเตรียมไว้ให้
ครับฐานนี้ก็จะเป็น dribbling นะครับ หรือการเลี้ยงบอลครับ ก็จะให้น้องๆเล่นสนุกกับการเลี้ยงฟุตบอลครับ
แล้วมีอะไรอีกเอาไปเร็ว
ก็ ส่วนหน้าประตูก็จะเป็นการยิงประตูครับ จะให้น้องๆลองทดลองยิงประตูเป็นประตูจริงเลยครับ
ๆอ๋อโอเคแล้วมีอะไรอีก
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น running with the ball ครับ
ฝั่งนี้ running with the ball
ครับ
โอเค
ก็เป็นการพาบอลให้เร็วครับ
หรือประมาณ
ส่วนมุมนู้นก็จะเป็นของ tackle ครับ หรือการเข้าปะทะ จะให้น้องๆลองแย่งลูกฟุตบอลดูครับ
โอเค ก็คือเป็นการแย่งอะนะ การแย่งบอล
ครับ ส่วน
คงไม่ได้แบบเข้าสกัดกันหนักๆอะนะ
ครับ
โอเค
ส่วนมุมประตูด้านนู้นครับ โซนประตูหน้าประตูก็จะเป็น passing ครับ จะให้น้องรับส่งลูกฟุตบอลครับ
โอเค แล้วทางฝั่งขวานี่คือ
ก็สุดท้ายก็จะเป็น first touch ครับ ให้น้องฝึกบอลแรกให้ดีครับ
First touch อ๋อโอเค แล้วพอจบจากเทคนิคต่างๆ แล้วเราจะไปอะไรยังไงต่อ
จะมีการจัดแมตช์ครับ ก็จะให้น้องๆเอาทักษะที่ฝึกซ้อมในช่วงเช้าไปลองเล่นในเกมจริงดูครับ
อ๋อ แล้วก็ในฐานนี่จะเล่นประมาณเท่าไหร่ กี่นาที
ประมาณ 10 นาทีครับ
10 นาทีแล้วก็เปลี่ยน
ครับวนครบทุกฐานครับ
ครบทุกฐานก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งโดยประมาณ
ครับ
แล้วก็จะเล่นทีมประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
โดยประมาณ
ครับ
อาจจะแบ่งเป็นกี่ครึ่งอ่ะ2 ครึ่ง3 ครึ่ง
เจอกันหมดครับครึ่งเดียวแต่แมตช์
เจอกันหมดอ๋อโอเค
เล่นทีมละ2แมตช์ครับ
2 แมตช์
ครับ
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณมากหวังว่ามันจะจบไปได้ด้วยดี
ครับ ครับครับ
ฝากไว้ที่ผู้จัดการด้วย
ครับ
เออกูชอบอ่ะกล้องนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ก็หลังจากคลินิกฟุตบอลเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปสรุปสุดท้ายแล้วก็มอบใบประกาศให้น้องๆ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปห้อง ซึ่งเราก็นัดหมายไว้ประมาณเที่ยงครึ่งนะฮะ ก็หลังจากคลินิกเมื่อเช้าเราก็ปล่อยให้ไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนัดหมายที่ห้องอีกทีนึง ตอนนี้ก็จะมาเตรียมตัวรอน้องๆที่จะสรุปสุดท้ายแล้วก็มอบใบประกาศ โอ้มาไวมาก ได้ โอเค สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนตบมือให้ตัวเองหน่อย สำหรับกิจกรรมเมื่อเช้านี้นะที่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ จากที่เราได้วางแผนเมื่อวานถูกไหมจนซ้อมเมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็น่าจะ run ไปจนจบ อย่างเขาเรียกอะไรอย่างสวัสดิภาพนะอย่างสวัสดิภาพ แต่ละคนก็จะได้ feeling บางอย่างนะครับ ในเรื่องของการวางแผน ในเรื่องของการเป็นโค้ชนะในเรื่องของการสอนเด็กต่างๆในนี้ผมเชื่อว่าคุณก็ได้ประสบการณ์ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะ ก็หวังว่าจะเอาประสบการณ์ตรงนี้ไปต่อยอดสำหรับคนที่จะเดินในเส้นทางโค้ชต่อไป ส่วนบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตได้ก็ลองเก็บและทบทวนดูว่าใน1อาทิตย์ที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเอาไปใช้อะไรได้บ้างสำหรับคนที่ไม่ได้เดินสายโค้ชนะครับ ก็ลองดูส่วนผมเดี๋ยวจะมีสรุปอีกนิดหน่อยนะสรุปอีกนิดหน่อยก่อนที่จะแจกใบประกาศแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านโอเคนะครับ คลื่นยังสาสู้สู้แล้วเราจะไม่สู้ได้ยังไง โอเค ก็จบประมาณนี้สำหรับบรรยากาศที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ มันก็คงไม่ได้กลับมาอีกแล้วเนาะมันผ่านไปแล้ว ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำของทุกคน ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในคราวหน้าพอดีมันจะมีสไลด์แต่ก็ผ่านไปเลยแล้วกันนะ ก็ถ้าเจอที่ไหนทักทายได้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้ำพี่มาร์คพวกนี้นะครับ ถ้าใครจะไปในระดับที่สูงขึ้นก็ประสานพี่มาร์คได้นะ ถ้ามีโอกาสได้เจออีกได้กลับมากำแพงแสนก็ ทักทายได้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคนขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณท่านวิทยากรนะครับผม ขอบคุณวิทยากรขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวน้องๆปี 4นะครับเดี๋ยว
โอเคครับ ตอนนี้ก็จบไปในภาคเช้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเดินทาง ไปต่อ ในช่วงบ่ายอีกหนึ่งที่สำหรับฟุตบอลในวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปที่ Academy ก็จะมีประชุมนิดหน่อยแล้วก็ไปดูน้องๆซ้อมบอล อันนี้ก็ เสียงดังหน่อยเพราะว่าเด็กกำลังรับน้องกันอยู่ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกัน ดีกว่า จะแวะกินข้าวสักครู่หนึ่งก่อน ที่จะเดินทางต่อนะครับ วันนี้ก็อาจจะ พักผ่อนอาจจะออกจาก เกษตรมาได้สักพักหนึ่งแล้ว วันนี้ก็ติดข้าวกล่องมาด้วย กะเพราหมูเดี๋ยวจะกินข้าวแถวนี้ก่อนแล้วก็ ค่อยเดินทางต่อ เหมือนกับว่า ฟุตบอลที่จะไปในช่วงบ่ายอาจจะมีการเลื่อน ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าเลื่อนเราก็จะได้พักผ่อนยาวๆหน่อยแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมี ไปดูที่หนึ่ง ก็ประมาณนี้ก่อน แล้วก็มาที่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ จากที่ตอนแรกว่าจะไปดูน้องๆเตะบอลที่อะคาเดมี่ในช่วงบ่าย แล้วก็พอดีฝนมันตกหนักก็เลย เลื่อนออกไป อันนี้ก็มาอีกที่หนึ่ง วันนี้ก็จะมีน้องๆ ที่จะต้องเตะบอลคล้ายๆกับบอลเดินสายอะนะ ไม่คล้ายอะบอลเดินสายนั่นแหละ เพื่อให้หาประสบการณ์บอล7คนสำหรับรุ่น 18 ปี ก็เดี๋ยวจะมานั่งดูเขาที่นี่สักพักหนึ่ง ว่าจะมีผลงานที่เป็นยังไง ก็เตะมา2เกมแล้ว เจอผู้ใหญ่ก็แพ้ทั้ง2เกม แต่ว่าก็ รูปเกมก็ถือว่าโอเค ด้านประสบการณ์ ด้านการเอาตัวรอดก็ถือว่าใช้ได้ดีขึ้น ก็ ที่สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจบวันนี้ก็จะไปพักผ่อนบ้างครับ ก็ดูว่าผลจะเป็นยังไง ตามไปดูนะครับ
ทดสอบ คู่แรกนะครับวันนี้ กับรายการดูไนท์อารีนา
จบไปอีกหนึ่งวันครับผม หมดแรง ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง แล้ว บอลก็เพิ่งจบไป ด้วยความ ฮาลือโหด ก็เดือดน่าดู อย่างว่าเนาะ บอลเดินสายเป็นเรื่องปกติ เล่นไปพูดไป แต่ก็เด็กๆก็ต้องเอาตัวรอดครับ ถ้าไม่ฝึกไว้ตอนนี้ก็ไปเล่นจริงก็คงลำบาก ก็เป็นประสบการณ์ที่เขาจะต้องเอาตัวรอดให้ได้ เดี๋ยวดูกันว่าเกมหน้าเขาจะ จัดการอารมณ์ตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนผมก็วันนี้หมดแรงแล้ว ตั้งแต่เช้าจนมาถึงตรงนี้ พลังงานก็ร่อยหรอ เดี๋ยวต้องขอตัวไปพักผ่อน แล้วก็ เตรียมชาร์จแบตไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ต่อไป วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สู้ๆครับ สวัสดี